ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำวันอาทิตย์ วันที่ 21 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง คุณได้รับการยอมรับโดยพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทำให้เราได้รับการยอมรับในพระเยซูที่พระองค์ทรงรัก เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 พี่น้องคะ บางคนดำเนินชีวิตของพวกเขาด้วยความหวังว่าพระเจ้าจะทรงยอมรับพวกเขาบนพื้นฐานแห่งการกระทำที่ดีของพวกเขา แต่การทำความดีของเราไม่เพียงพอที่จะทำให้เรามีสถานะที่ถูกต้องกับพระเจ้าได้ คุณอาจกำลังประสบกับสถานการณ์และคิดว่า เมื่อฉันมองดูชีวิตของฉัน ฉันไม่สามารถพบความบาปใดๆเลย แล้วทำไมฉันถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 8 ถึง 9 พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ และในพระธรรม กาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 16 ยังกล่าวว่า ไม่มีใครชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เพื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพื่อให้ได้รับการยอมรับโดยพระองค์นั้นไม่จำเป็น ทำไมคุณถึงทำงานหนักขนาดนี้ พยายามดิ้นรน เพื่อให้พระองค์ยอมรับในเมื่อพระวิญญาณทรงเรียกเราผ่านทางพระคำแล้วว่า ได้รับการยอมรับในผู้ที่พระองค์ทรงรัก อยู่ในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 6 พี่น้องขา คุณได้รับการยอมรับและเป่าประกาศว่าชอบธรรมต่อพระพักตร์พระเจ้า จงยอมรับความจริงนี้และตอนนี้จงดำเนินชีวิตเพื่อให้พระองค์พอพระทัย พระเจ้าทรงเลือกคุณตั้งแต่ก่อนสร้างโลกให้บริสุทธิ์และปราศจากตำหนิต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความรัก และพระองค์ทรงลิขิตให้คุณเป็นที่ยอมรับในการทรงสถิตของพระองค์ นี้เป็นส่วนหนึ่งที่ความชอบธรรมของพระองค์ในวิญญาณของคุณได้สร้างขึ้นมาเพื่อคุณ คุณจึงสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าอย่างกล้าหาญ โดยปราศจากความรู้สึกผิด ความรู้สึกด้อย หรือถูกกล่าวโทษ ในพระคริสต์คุณมีสถานะที่ถูกต้องต่อพระพักตร์พระเจ้า ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง พี่น้องคะ ตอนนี้คุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณอาศัยอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และคุณมีอิสระที่จะรับใช้พระองค์ตามที่พระองค์ปรารถนา จนกว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นการตระหนักรู้ของคุณในเวลานี้ การดำเนินชีวิตคริสเตียนของคุณก็จะเป็นเพียงแค่การต่อสู้ดิ้นรน แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น การเป็นคริสเตียนควรเป็นประสบการณ์แห่งการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าทุกวัน ขอบคุณพระเจ้า ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความรัก ขอบพระคุณสำหรับพระคุณและความชอบธรรมของพระองค์ ที่ทำงานในข้าพระองค์ในวันนี้ ขอบพระคุณที่เลือกข้าพระองค์ให้บริสุทธิ์ และปราศจากตำหนิต่อหน้าพระองค์ด้วยความรัก วันนี้ข้าพระองค์เดินในสติปัญญา เพื่อทำให้พระองค์พอพระทัย และผลิตการงานแห่งความชอบธรรม ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์